เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเข้าสู่ช่อง WICHAYA 07นะครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Dream League Soccer 2022 นั่นเองนะครับผมตัวเกมก็ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคนสงสัยนะครับผม อัปเดตมันเนี่ยนะครับมันเล่นกับเพื่อนตรงไหนนะครับผมไม่เหมือน 2021 นะครับผมตัวเกมได้ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมหลายคนก็เอ้ยพี่มันทำอะไรตรงไหนนะครับผมมาสอนเลยนะครับไม่มีใครขอมาหรอกนะครับผมแต่ผมสอนเลยนะครับเพราะว่าผมรู้นะว่าหลายคนเนี่ยกดเข้ามา ตรงโหมดนะครับนี่เลยเหมือนเดิมนะครับผมมันไม่มีนะครับผมนะครับกดไปตรงโหมดมันไม่มีนะครับผมวิธีการเนี่ยก็คือกดไปที่มุมขวาบนนะครับผมเห็นตรงที่ลูกศรชี้ป่ะเนี่ยผมชี้ไว้เนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ นี่กดเข้ามาก็จะเจอเลยนะครับ friend match นั่นเองนะครับผมอยู่มุมขวาล่างนะครับผม เนี่ยก็ใส่โค้ดนะครับผมก็วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมเราสร้างห้องแล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาหรือว่าเพื่อนจะสร้างห้องแล้วเราก็เข้าไปนะครับผมส่วนมุมซ้ายเนี่ยนะครับมุมซ้ายบนเนี่ยเป็นแมตช์ออฟไลน์นะครับผมนะก็เวลาเราไม่มีเน็ตเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผมนะเป็นออฟไลน์นั่นเองก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมมาสั้นๆนะครับแล้วผมก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมคนที่ยังสงสัยนะครับผมว่า Dream League Soccer 2022 เนี่ยนะครับโหมดที่เล่นกับเพื่อนเนี่ยมันย้ายไปอยู่ตรงไหนนะครับผมคลิปนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับผมนะขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะครับขอบคุณครับ